สวัสดีค่ะ กลับมาสู่การเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาแกะรอยคำศัพท์ที่เราอาจจะได้ยินกันบ่อยๆ ในการเมืองไทย ก็คือคำว่านั่งร้านทางการเมืองค่ะ
ครับผม
ซึ่งเรามีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมาก มาเปรียบเทียบสถานการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ตอนนั้นพรรคภูมิใจไทยเป็นเหมือนนั่งร้านให้รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
อืม
กับภาพจำลองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พรรคประชาชนอาจจะต้องหนุนคุณอนุทินนะคะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจความเหมือนความต่างของสองดีลนี้ค่ะ
คำว่านั่งร้านนี่เอ่อมันเห็นภาพดีนะครับ คือมันเป็นโครงสร้างชั่วคราว เอาไว้ค้ำยันอะไรบางอย่าง
ค่ะ
ในทางการเมืองก็คือการสนับสนุนแบบมีเงื่อนไข เพื่อให้สถานการณ์เฉพาะหน้ามันมันผ่านไปได้ ไม่ใช่พันธมิตรทางอุดมการณ์จริง ๆ นะครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเราลองย้อนไปดูจุดเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กันก่อนนะคะ
ครับ
ตอนนั้นสถานการณ์การเมืองนี่เอ่อร้อนแรงมากจริงๆ
ครับ ความขัดแย้งเหลืองแดงนี้รุนแรงเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการยุบพรรคพลังประชาชนทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสุญญากาศทางการเมืองขึ้นมา เหมือนอำนาจนำมันว่างลงชั่วคราว
ตรงนั้นเลยครับ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย กลุ่มเพื่อนเนวินก็แยกตัวออกมา ตั้งพรรคภูมิใจไทย
อ๋อค่ะ
แล้วก็กลายเป็นตัวแปรทันทีเลยครับ เพราะกลุ่มเสียงสสไว้พอสมควรเลย ที่จะชี้ขาดได้ว่าใครจะได้เป็นรัฐบาล
แล้วกระบวนการตอนนั้นก็ดูเหมือนจะไม่ได้ปกติธรรมดาเท่าไหร่ มีคำที่คนพูดติดปากว่าจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร อันนี้มันสะท้อนอะไรบ้างคะ
สะท้อนการรับรู้นะครับว่ามันมีการเจรจาที่ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะมีอำนาจนอกระบบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อือหือ
โดยพรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้นก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นตัวหลักเลยในการเดินสายเจรจาดึงเสียงสนับสนุนจากกลุ่มภูมิใจไทย
แล้วเงื่อนไขหรือสกุลเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนตอนนั้นคืออะไรคะ
โอ้ชัดเจนมากครับว่าเป็นตำแหน่งรัฐมนตรี โดยเฉพาะกระทรวงสำคัญอย่างมหาดไทย คมนาคม พาณิชย์พวกนี้ครับ
แสดงว่าแรงจูงใจหลักของภูมิใจไทยตอนนั้นก็คือเพื่อความอยู่รอดทางการเมืองแล้วก็อำนาจโดยตรงเลยหลังจากพรรคเดิมเพิ่งถูกยุบไป
ก็ก็มองแบบนั้นได้เลยครับ ผลที่ตามมาก็คือรัฐบาลชุดนั้นก็เผชิญกับ วิกฤตความชอบธรรมนะครับ
ค่ะเพราะเหมือนสวนทางกับผลเลือกตั้งครั้งก่อนหน้า
ใช่ครับ แล้วมันก็ยิ่งไปตอกลิ่มความขัดแย้งในสังคมให้มากขึ้นไปอีก แล้วก็บั่นทอนความศรัทธาในระบบเลือกตั้งไปพอสมควรเลยครับ
ทีนี้ลองข้ามเวลามาดูภาพจำลองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้างนะคะ บริบทนี้ต่างออกไปเลย
ครับ ต่างกันมาก
คือไม่ได้เกิดจากการยุบพรรคแต่เป็นภาวะที่สภาอาจจะถึงทางตันเลือกนายกหรือตั้งรัฐบาลไม่ได้
แล้วตัวละครนี้ก็กลับตาลปัตรเลยนะครับ พรรคประชาชนที่มีแนวคิดปฏิรูปหน่อย กลับตัดสินใจว่าจะไปหนุนคุณอนุทินจากภูมิใจไทย
ซึ่งฐานคิดนี้ค่อนข้างจะ
อนุรักษ์นิยมประชานิยมเลยครับ เรียกว่าอุดมการณ์นี้แทบจะคนละขั้วกันเลย
อะไรที่ให้ทำให้ดีลที่ดูไม่น่าเป็นไปได้นี้มันต่างจากปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
จุดต่างสำคัญเลยผมคิดว่าคือกระบวนการนะครับ
กระบวนการ
ครับ มีการทำ เอ็ม โอ เอ หรือบันทึกข้อตกลง ห้า ข้อ เปิดเผยต่อสาธารณะเลย ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นความพยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่าความโปร่งใสเชิงการแสดง
อ๋อ performative transparency
ประมาณนั้นครับ คือทำให้ดูเหมือนโปร่งใสมากๆต่อสาธารณะ แต่เป้าหมายลึกๆ ก็อาจจะซับซ้อนกว่านั้น เช่น อาจจะสร้างความชอบธรรมให้กับการตัดสินใจที่มันอาจจะขัดใจฐานเสียงตัวเองบ้าง
โห น่าสนใจค่ะ แล้วใน เอ็ม โอ เอ ห้า ข้อนั้นมีอะไรเป็นหลักประกันบ้างคะ เห็นว่ามีเรื่องร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ มีเรื่องร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยสสร มีประชามติ แล้วก็เอ่อยุบสภาใน สี่ เดือน
แล้วก็มีเงื่อนไขเรื่องเสียงของภูมิใจไทยด้วย
ใช่ครับ ห้ามภูมิใจไทยเพิ่มเสียง แล้วก็พรรคประชาชนจะเป็นฝ่ายค้านไม่รับตำแหน่งใด ๆ เลย
สังเกตไหมคะว่าสกุลเงินมันเปลี่ยนไป
ใช่เลยครับ จากตำแหน่งรัฐมนตรีในปี ห้าสิบเอ็ด กลายเป็นกระบวนการแล้วก็นโยบายในปี หกสิบแปด
ก็คือการได้เริ่มกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็การยุบสภา
ครับ ซึ่งพรรคประชาชนก็คงนำเสนอว่าเป็นยุทธศาสตร์ทางอุดมการณ์ระยะยาวนะครับ ยอมเจ็บระยะสั้นเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า
แต่มันก็ดูเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงมาก ๆ เลยนะคะ การใช้ เอ็ม โอ เอ ที่มันไม่ได้มีผลผูกพันทางกฎหมายจริง ๆ แบบนี้ มันจะคุมเกมได้จริงเหรอคะ หรือว่าเป็นแค่การซื้อเวลา
นั่นคือความเสี่ยงสำคัญเลยครับ แทนที่จะเกิดวิกฤตความชอบธรรมแบบปี ห้าสิบเอ็ด นะครับ มันอาจจะกลายเป็นวิกฤตความไว้วางใจทางอุดมการณ์แทน
หมายถึงว่า
คือมันกัดเซาะความน่าเชื่อถือของพรรคประชาชนเองทำให้การดีลข้ามขั้วแบบนี้มันดูเป็นเรื่องปกติไปเลย
อือฮึ
แล้วถ้าสุดท้าย เอ็ม โอ เอ มันไม่ถูกทำตามขึ้นมาจริง ๆ ก็อาจจะกลายเป็นการสูญเสียที่เอ่อไม่ได้อะไรกลับมาเลยก็ได้ครับ
พอฟังแบบนี้แล้วการเปรียบเทียบมันชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ แรงจูงใจเปลี่ยน วิธีการก็ต่าง จากที่เคยดูเหมือนลับๆ ล่อๆ ก็มาสู่การเปิดหน้าผ่าน เอ็ม โอ เอ
ครับผม
แต่ผลกระทบก็เปลี่ยนตามไปด้วย จากเรื่องความชอบธรรมของตัวรัฐบาล ไปสู่ความไว้วางใจในตัวพรรคการเมืองเอง
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าสนใจลึกลงไปอีกก็คือ การเปลี่ยนแปลงจากเอ่อการเมืองเพื่อความอยู่รอดเฉพาะหน้าในปี ห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
ไปสู่การเมืองที่พยายามจะใช้หลักการมาต่อรองเชิงยุทธศาสตร์ในปี หกสิบแปด
อืม
แม้ว่าผลลัพธ์หรือความจริงใจมันจะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ
อืม ซึ่งมันก็สะท้อนวุฒิภาวะที่เปลี่ยนไปของพรรคการเมือง หรืออาจจะเป็นแค่เปลือกนอกที่เปลี่ยนไป อันนี้ก็น่าคิด
ครับ แต่ทั้งสองกรณีนี้มันก็ล้วนสะท้อนความเปราะบางของประชาธิปไตยไทยนะครับ ที่การต่อรองของชนชั้นนำมันยังคงมีบทบาทสูงอยู่
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามทิ้งท้ายที่น่าขบคิดเหมือนกันนะคะว่า ไม่ว่านั่งร้านทางการเมืองเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ จะพยายามทำให้โปร่งใสแค่ไหน หรือว่าจะใช้สกุลเงินแบบไหนในการแลกเปลี่ยน
ครับ
มันจะสามารถดำรงอยู่ร่วมกับหลักการประชาธิปไตยที่ว่าอำนาจสูงสุดควรจะเป็นของประชาชน ได้อย่างแท้จริงหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เราฝากให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ